สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุน และเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่เนี้ยเป็นไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่พลังงาน สิบ ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความรักช่วงนี้เป็นยังไง ขอดูไพ่ของพื้นดวงชะตา สิบ ใบ เป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และเทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอดูไพ่ในพื้นดวงชะตาของคุณก่อน มีไพ่ของไพ่ใบแรก มีไพ่ของความเครียดความกดดัน หรือมีไพ่แห่งการที่มีคนที่ทำอะไรหลังกับคุณก็ได้ หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณเคยผิดหวัง คุณเคยเสียใจกับเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมานะครับ เป็นไพ่ของไพ่ The World นะ เป็นไพ่ของ Major ใบสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา ประสบการณ์จะทำให้คุณเติบโตขึ้น เป็นไพ่แห่งการที่สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของเก้าเหรียญ เป็นไพ่ของความสดใส โสดสวยรวยรอในแบบของคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่โฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าในตัวของคุณ เป็นไพ่แห่งการที่มีเงินและทรัพย์สินที่เพิ่มพูนนะครับ เป็นไพ่ของไพ่ The Lover นะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นห้วงแห่งความรักก็ได้ หรือกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกมาด้วยความเจ้าชู้ของเขาก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของอดีตที่ผ่านมา มีไพ่ของกัลยาณมิตร หรือการที่มีไพ่ของคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลคอยเอาใจใส่ใครแล้วคุณเป็นคนที่อยู่กับใคร เหมือนเป็นคนที่คอยเกื้อหนุน คอยเกื้อกูลกับคนที่คุณเอาใจใส่นะครับ เป็นไพ่ของไพ่แปดถ้วย เป็นไพ่แห่งการเดินหันหลังจากมาออกมาจากความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนไม่เติมเต็ม มันเหมือนไม่ได้แคร์ มันเหมือนไม่ได้สนใจกับคนกับสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขานะครับ มีไพ่ของไพ่หกถ้วย มีไพ่ของคนเก่าๆ คนเดิมๆ กับอดีตที่ผ่านมา อาที่มีไพ่แห่งการที่คิดถึงห้วงเวลาดีๆ คิดถึงวันเวลาดีๆ ที่มี ให้กับคุณก็ได้นะ มีไพ่ของการกลับมาง้อขอคืนดี มีไพ่ของไพ่ The Magician เป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืน หรือมีไพ่แห่งความมีเซนส์ ความมีลางสังหรณ์ในตัวของคุณก็ได้นะ เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่เริ่มหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของไพ่ ห้าเหรียญมีไพ่ของในความคิดเนี่ยมีไพ่ของการที่เคยผิดหวังและเคยเสียใจเหมือนเป็นฝ่ายคุณที่ทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความอ้างว้างคือความโดดเดี่ยวในความรู้สึกของคุณก็ได้นะมีไพ่ของไพ่ Queen of Cup เป็นไพ่ของด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งความรู้สึกถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้กับคนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่านะครับ เป็นไพ่ของการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมามีกำแพงในความรู้สึกของคุณก็ได้เป็นไพ่แห่งการที่เคยบาดเจ็บหรือการที่เคยผิดหวังคุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่าก็ได้นะ หลังจากที่คุณเลือกเส้นทางเดินไปแล้วเส้นทางที่แตกต่างความรู้สึกใหม่ๆหรือการที่มีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาให้กับคุณเป็นความท้าทายในตัวของคุณก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟนะมีไพ่แห่งการที่เป็นไพ่ของเส้นทางเลือกสิ่งต่างๆมีเส้นทางเดินหลายเส้นทางเดินแต่คุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางเดินที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับมีไพ่พลังงานของไพ่นอริสเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเริ่มต้นด้วยตัวของคุณเองความมุ่งมั่นความอดทนความตั้งใจและชัยชนะที่รอคุณอยู่นะมีไพ่ของไพ่ Celtic Cross พลังงานของไพ่สิบใบนะครับความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะอาที่มีไพ่ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะคนคนนี้ที่มีไพ่ของคนที่มีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของเขาหรือมีไพ่ของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมมีไพ่ของคำพูดคำจาหรือมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านวิชาการก็ได้นะครับเป็นไพ่ของเก้าเหรียญเนี่ยที่เป็นไพ่ของคนที่มีความโดดเด่นมีพร้อมทุกๆอย่างนะมีไพ่ของคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจ ที่เคยผิดหวังในเรื่องความรักที่มีอะไรที่ความรู้สึกที่คล้ายๆกับคุณก็ได้นะหรือเป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากวนย้อนกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะอ่าขอดูไพ่ของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ มีไพ่ของพลังงานของไพ่ Nine of Cups นะมีไพ่ของคนอดีตที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีมีไพ่ของไพ่ The Empress คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลหรือมีคนที่เสียดายหรือเป็นไพ่ของการที่คุณกลับมาดูแลตัวของคุณเองแล้วก็ได้นะเป็นสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งดีๆที่คุณทุ่มเทให้กับเขาก็ได้ King of Wands ราชาถือไม้เท้าราชาแห่งไฟเป็นไพ่ของคนที่มีความขยันเป็นคนที่ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอของชาวธาตุไฟมีไพ่ของความเป็นผู้นำในตัวของคุณเป็นไพ่ของคนที่เคยผ่านกับปัญหากับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวร้ายๆในชีวิตของคุณมาหมดแล้วก็ได้นะเป็นไพ่ของความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งมีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน การฝ่าฟันหรือเป็นไพ่ของทหารตำรวจได้แพทย์หมอพยาบาลได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่การที่กลับมารักตัวของคุณเอง หรือการที่คุณโฟกัสถึงเรื่องทรัพย์สิน เงินทองเงินเก็บเงินก้อนของคุณก็ได้นะ มีไพ่ของ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของความมีเสน่ห์ในคำพูดคำจาของคุณหรือการที่มีคนที่ ที่ทำให้ความรักของคุณต้องผิดหวังก็ได้นะ ด้วยความเจ้าชู้ของเขาก็ได้นะครับ มีไพ่ของหนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีนะ ที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการเดินหันหลังจากมา มีไพ่ของการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันโอกาสแห่งการที่คุณจะเริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณใหม่ เป็นไพ่ของ Eight of Cups เนี่ยการเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง มีไพ่ของการเห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกในตัวของคุณนะ มีไพ่ของ The Star ชาวกุมลัคนากุม เป็นไพ่ของแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง คุณอาจที่จะเทกับปัญหาทั้งหมดลงสายน้ำไปแล้วก็ได้ มีไพ่แห่งการที่ยังมีความรู้สึกที่ยังตัดใครไม่ได้ หรือการที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้ในความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะ คุณกับเขาเคยพูดคุย คุณกับเขาเคยเคลียร์ใจ คุณกับเขาเคยเคลียร์ปัญหา ซึ่งกันและกันก็ได้ มันเหมือนเป็นการที่ติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ที่ยังเอาใครออกจากความคิด ที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกลับไม่ถึง มีไพ่แห่งการที่รอคนคนหนึ่งกลับเข้ามาเคลียร์ใน หัวใจของคุณก็ได้นะ มีไพ่ของความทุ่มเท คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการปิดบัง การซ่อนเร้น การทำอะไรหลังกับคนคนหนึ่งก็ได้นะ มีไพ่ของสามถ้วยนะครับ เป็นไพ่ของ Third Party มีไพ่ของ Two of Cups นะ มีไพ่ของในตำแหน่งอนาคตอาจที่จะมีไพ่แห่งการที่คุณอาจที่จะหลุดพ้นออกมากับอดีตที่ผ่านมาได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีก็ได้ เป็นไพ่แห่งการพบเจอกับคู่คนที่ มีความรู้สึกเดียวกัน มีสิ่งที่ใช่ เป็นคู่คนที่คุ้นเคย เป็นคนที่เอาใจใส่ เป็นคนที่เห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกคนคนนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังในคำพูดคำจาที่เขาพูดออกมากับคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เขาจะดูแลความรู้สึก เขาจะดูแลหัวใจของคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่มีไพ่ของความรับผิดชอบในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟก็ได้นะ อาจที่มีไพ่ของหน้าที่ความรับผิดชอบหรือมีคนที่อดีตที่ผ่านมาทิ้งความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The High Priestess ความลับการปิดบังการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองเขากับอดีตที่ผ่านมา มีไพ่ของความหงุดหงิด ความว้าวุ่น ความกังวลใจ มีไพ่ของคนที่คนอดีตของคุณอาจจะไม่มีไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่แห่งการแอบสืบแอบส่องอยู่ด้วยก็ได้ เป็นการกระทำของเขาที่เหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขาอะมันเหมือน ไม่กล้าที่จะมาสู้หน้าคุณด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของไพ่เด็กถือเหรียญเป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นไพ่ของการเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณก็ได้ เป็นไพ่ของการที่เริ่มต้นในความคิดที่จะมั่นคงในความรู้สึกในตัวของคุณด้วยก็ได้นะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะอะขอดูไพ่พลังงานของไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟนะครับ ความรักช่วงนี้นะอะขอดูไพ่ของปัจจุบัน นะ มีไพ่ของ Six of Pentacles นะ คนคนนี้ที่มีไพ่ของการที่มีไพ่ของการวนกลับการหวนคืน มีคนที่คิดถึงวันวาน มีคนที่คิดถึงวันเก่าๆ ที่ยังมีความรู้สึกดีๆด้วยกันนะ เออ มีไพ่ของไพ่การสร้างรากฐานหรือการลงหลักปักฐานหรือการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เพราะมีไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆที่อยากกลับเข้ามาพูดคุยเรื่องอนาคต มีไพ่ของสองถ้วย ทุกสิ่งทุกอย่างการพบเจอกันแล้ว การแก้ไขปัญหา การพูดถึงเรื่องความชัดเจนด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีไพ่ของคนที่เคย move on ออกมากับอดีตที่ผ่านมา กาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยา รักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นไพ่ของ The Empress นะ เป็นไพ่ของคนที่เข้ามาเกื้อกูล เกื้อหนุนแก่คุณ ท่านชายจะได้เจอพลังงานของไพ่ คนที่มีความเกื้อหนุน คนที่มีความเอาใจใส่ คนที่ห่วงใยคุณดูแลซึ่งกันและกันนะ ท่านหญิงอาจที่จะได้เจอพลังงานของคนที่มีเป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นไพ่ของคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะดูแลกับคุณนะ มีไพ่ของความมีเสน่ห์ของคุณ ความโดดเด่นในตัวของคุณเองนะ เออ มีไพ่ของความที่คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างนะครับ เป็นไพ่ของไพ่ victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะ การที่จะมีใครเข้ามาในความรู้สึกของคุณสักคนหนึ่งอ่ะ คุณจะดูถึงการกระทำความเสมอต้นเสมอปลาย ความทุ่มเท ความพยายาม การมองถึงอนาคตการพูดคุยด้วยกันนะ มีไพ่ของความอบอุ่น ความสมหวัง คนคนนี้อาจที่มีไพ่ของความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาด้วยก็ได้นะ เป็นไพ่ของความโดดเด่นนะเอ่อมีไพ่ของคนที่มีคนที่รู้จักเยอะก็ได้ มีไพ่ของความจริงใจ การเคลียร์ใจ มีไพ่ของการที่มีความชัดเจน ความลับไม่มีในโลกนะครับ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้า เป็นไพ่ของทุกอย่างเนี่ย คุณจะอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณนะ มีไพ่แห่งการที่กลับมานิ่งขึ้น หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะนิ่งแล้วในความรู้สึกในตัวของคุณก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะกลับมารักษาแผลใจในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของไพ่สามไม้เท้า มีไพ่ของไพ่ The High Priestess นะ มีไพ่ของความคิดถึงที่คุณกับเขานะที่เป็นไพ่ของการที่มีการพบเจอรักใหม่ เป็นไพ่แห่งการต่างฝ่ายต่างคิดถึงกัน ต่างฝ่ายต่างอยากทุ่มเท ต่างฝ่ายต่างอยาก ในอยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีไพ่พลังงานของไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของผู้ใหญ่แนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในสายงานหรือการที่คุณกับเขาไปคุยงานดีลงานพบเจอกันในสายงาน หรือในการเดินทางก็ได้ หรือเป็นคนที่ห่างกันโดยระยะทาง หรือเป็นคนที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมก็ได้ คนคนนี้ที่เคยผิดหวัง เคยเศร้าเคยเสียใจ หรือเป็นไพ่แห่งการที่เขารู้ว่าคุณเคยผิดหวัง เคยเศร้าเคยเสียใจกับเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจที่จะยังไม่พร้อมที่จะให้โอกาสกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ การเปิดโอกาสการพูดคุยการพบเจอกันนะ มีไพ่ของการที่เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของคุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง หรือมีไพ่ของคนที่จะมีความหวังความฝันเดียวกันกับคุณด้วยก็ได้นะ เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่ อยากไขว่คว้าโอกาสที่คุณมอบให้กับเขาด้วยก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ The Chariot นะ คุณอาจที่จะไปพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์ งานเลี้ยงรุ่นก็ได้นะ มีไพ่ของ The Lover คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ความโดดเด่น มีไพ่ของคนที่มีความมั่นคง คนนี้เป็นคนที่มีความมีเสน่ห์ในตัวของคุณเอง เป็นคนที่อาจจะมีคนเป็นคนที่เข้าถึงยากก็ได้นะ เออ มีไพ่ของการที่คุณอาจเขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก หรือเป็นไพ่ของการที่คุณรักใครแล้ว คุณเป็นคนที่มั่นคงในความรักนะ คุณอาจจะเป็นการที่เรียนรู้กับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือมีไพ่ของคนที่เข้ามาคอย support คอยดูแลคอยห่วงใย เป็นไพ่ของการที่พบเจอกันแสงความอบอุ่นการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ อขอดูไพ่พลังงานของไพ่ ขอดูไพ่พลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มีไพ่ของคิงเหรียญนะ คนนั้นคนนี้ที่มีไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการลงทุนการเงินก็ได้นะครับ มีไพ่ของพลังงานของไพ่ Queen of Cup เป็นไพ่ของคนที่ดูแล เป็นไพ่ของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ เป็นไพ่ของคนที่คอย take care คอยเอาใจใส่ คอยห่วงใยกับคุณนะ มีไพ่ของไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ดี ระหว่างคุณกับเขา หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณไปเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือการที่คุณไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม อ่าที่จะได้พบเจอกับคนคนนี้กับสิ่งที่คุณได้ไปเรียนรู้ก็ได้นะ มีไพ่ของไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของคนที่มีศีลที่เสมอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่ใช่นะ เป็นไพ่ของคนที่มีอะไรที่คล้ายๆกัน หรือเป็นไพ่ของครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับ มีไพ่ของพลังงานของไพ่เจ็ดลิตรเจ็ดถ้วยนะอ่าคนคนนี้ที่มีไพ่ของคนที่เป็นคนที่มี คนที่เข้ามาลายล้อมเขา นะ เป็นคนที่มีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาเยอะก็ได้ แต่คนคนนี้จะเลือกคุณนะเออมีไพ่พลังงานของไพ่สิบ สิบถ้วยนะครับ เป็นไพ่ของความอบอุ่นเดอะจันมีไพ่ของหกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆที่คนที่เคยมีอีโก้คนที่เคยมีทิฏฐิคนที่เคยมีฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังที่คิดถึงคุณอยู่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอเริ่มต้นด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่มี sense คุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์คุณเป็นคนที่อ่านความคิดคนออกด้วยก็ได้นะในความคิดของคุณเนี่ยคุณจะดูถึงการกระทำของคนเก่าๆคนเดิมๆนะคนเก่าๆคนเดิมๆอาจจะกลัวกับความนิ่งเฉยชาในตัวของคุณอยากกลับเข้ามาทักทายในวันที่เขามีสติเขาเสียดายเขาเสียใจกับการกระทำที่เขาทำให้คุณต้องผิดหวังในคำพูดคำจาของเขาหรือเป็นไพ่แห่งการที่เป็นไพ่ของการจับโป๊ะแตกในความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะมีไพ่แห่งการที่มีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโทษขอร้องขอคืนดีขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพ่ของไพ่ของคนที่มีความรู้สึกที่เสียดายและเสียใจเป็นไพ่ของ The Hermit นะเป็นไพ่ของการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาชั่งใจในตัวของเขาเป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวเป็นฝ่ายเขาที่เหน็บหนาวและอ้างว้างในความรู้สึกมีไพ่ของ Queen of Swords โอกาสต่างๆมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้านะเป็นไพ่แห่งการที่เป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นนะเป็นไพ่ของสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีไพ่ของการที่ มีสามไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่อาจที่จะเป็นการมองถึงวันข้างหน้าในตัวของคุณเองในวันข้างหน้าเนี่ยคุณไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่คุณรู้ว่าวันเนี้ยคุณทำดีที่สุดแล้วจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าในตัวของคุณนะครับมีคนที่เจ็บปวดกับการกระทำในวันที่คุณไม่ได้สนใจเขาในวันที่คุณไม่แคร์เขามีคนที่ อาจที่จะ ได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้แบบคุณแล้วก็ได้นะไปพบเจอใครคนคนนั้นเขาก็ไม่ได้ให้สถานะหรือเป็นไพ่แห่งการไม่ได้แคร์ไม่ได้ห่วงใยหรือเป็นการที่วางผลประโยชน์ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับอขอดูไพ่พลังงานของไพ่ สรุปและแนะนำนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีไพ่ของไพ่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในตัวของคุณนะ มีไพ่แห่งการที่มีของขวัญหรือการที่คุณมีสิ่งดีๆที่เข้ามานะครับ เป็นไพ่ของไพ่ Page of Cup มีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่มีคนที่น้อยใจ มีคนที่ผิดหวัง มีคนที่เสียใจนะ มีไพ่ของทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในการเดินไปข้างหน้าในตัวของคุณ มีไพ่ของความคิดถึงความโหยหา ทำไมยังถึงยังคิดถึงใครสักคนหนึ่ง เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วห่วงใยใครแล้ว คุณเป็นคนที่เติมเต็มเต็มที่ทุ่มเทเต็มที่นะครับ เป็นไพ่ของความพยายาม หรือเป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะ มีไพ่ของ The Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นแห่งจักรวาล การที่มีพลังงานของจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันก็ได้นะ มีไพ่ของคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่รู้ รู้คุณรู้ค่า เห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณ เป็นไพ่ของคนที่จะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ เป็นไพ่ของคนที่จะไม่ยอมทำให้คุณผิดหวัง ไม่ทำให้คุณเสียใจ มีไพ่ของสามดาบ เป็นไพ่ของความผิดหวัง ทุกคนมีความผิดหวัง ทุกคนมีความเสียใจ แต่ในวันเวลาที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณอาจที่จะสดใส คุณอาจที่จะมีความสุขที่อยู่กับตัวเองแล้วก็ได้ คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ชาวธาตุไฟนะครับ เป็นไพ่ของ Wheel of Fortune โชคชะตา วันเวลาสิ่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับวันเวลาที่จะพิสูจน์คนคนหนึ่งที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของกงล้อวันเวลาที่มีคนเข้ามาร่วมอยู่ในห้วงเวลาอยู่ในวันเวลาที่เป็นของคุณและเขาก็ได้นะ มีไพ่ของคิงถ้วยนะ เป็นไพ่ของคนที่เป็นคู่กัน คนที่เอาใจใส่ คนที่ดูแลนะ เหมือนโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่ของคนที่มีความรู้สึกเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน ในสิ่งที่คุณกับเขาจะเริ่มต้นด้วยกันนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่นะ อ่า หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ด ก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิป เข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ